นี่ค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปค่ะ พ้อกันคือเก่าค่ะ ในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากินส้มตำ ปลาเผาค่ะ ปลาเผาของเฮานะคะ เพิ่งเผามาใหม่ๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ สดๆร้อนๆเลยค่ะ แบบหอมมากเลย แล้วก็มีตำบักหุ่งตำธรรมดานี่แหละค่ะ ผักของเฮานะคะ ก็สิมีอันนี้ผักโหระพา ผักชี ผักกาดขาว แล้วก็มะเขือเปราะค่ะ แล้วก็มีผักสลัดนำเด้อค่ะเด้อ มาค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ บ่ได้เอาข้าวเหนียวมาเด้อค่ะเด้อ สิกินแบบเป็นแบบนี้เลย บ่ได้ใส่ข้าวเลย มาค่ะ เอ้ย สุดยอด จกปลากัน เบิ่งค่ะ เนื้องามๆเลย มาผู้เดียวค่ะมื้อนี้ น้องบ่ได้มานำคือเก่า ปลาเผาตัวบักใหญ่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วค่ะ เข้ากันดีคัก ปลาเผากับตำบักหุ่ง มีน้ำจิ้มมาพร้อมนะคะเด้อ ไข่แบบนี้ นี่น้ำจิ้มเฮา น้ำจิ้มข้นๆเลยนี่ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อวานบ่ได้ลงคลิปค่ะ <laughs> บ่มีเวลาเฮ็ดนะ คาแต่ล้างเห็ดค่ะ เห็ดหลายอีหลีช่วงนี้ กินแล้วก็สิไปล้างเห็ดอีกคือเก่า ตำบักหุ่งนี่กินยามใดแซ่บยามนั้น บ่เคยเบื่อ แดดออกแล้วค่ะ เนื้อปลาหอมหวาน ตำบักหุ่งนี่ตำใส่อันแครอทนำ ใส่แครอทแหน่จักหน่อย แมงอันนี้ก็ฮ้องดีคัก ฮ้องคู่มื้อ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บคักอีหลี กินอิหยังก็ต้องใส่ผักหลายๆ ค่ะ มันจึงแซ่บ กินบ่มีผักนี่คือจั่งกินบ่แล้วนี่ ราดน้ำจิ้มของเราลงไป ยัดใส่คำใหญ่ๆ เลย อยู่บ้านผู้เดียวค่ะมื้อนี้ น้องชวนมาถ่ายคลิปนำ เพิ่นบ่ถ่ายค่ะ เพิ่นอยากไปเล่น แล้วเพิ่นว่าจ่งให้เพิ่นแหน่ เนื้อหวานดีครับ ปลาเฮายังฮ้อนๆ อุ่นๆ เลย เผาเองนะคะเด้อ ซื้อแบบสดๆ มาเผาเอง บ่ได้ตำมาหลายค่ะ กินผู้เดียว จักหน่อยก็จะได้ดำนาแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> จักหน่อยก็จะได้ลงขี้ตมละ ใส่คำใหญ่ๆ ค่ะ ใส่ผักชีแหน่จักหน่อย โหระพาแหน่จักหน่อย ใส่น้ำจิ้มมาเนี่ย <laughs> โอ้ ใส่หลายแท้ โอ้ ลมปากบ่นำบัดนี้ เบิ่งค่ะพี่น้อง คำใหญ่ขนาด <laughs> มาเร็ว <laughs> น้องมาแล้วค่ะ มาจะไปเล่น เร็วๆ เร็วๆ ล้างมือก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
กินปลาปะ แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บครับ
แซ่บครับ
อยู่นำกันกับน้องนะคะ คู่มื้อนี่ แม่เพิ่นมีขายเห็ด มาแต่ไปเล่นบ่ เผ็ดบ่ เอาไปชูบ่ บ่ได้เอาน้ำมานำค่ะ พอกินเด้อ ฝนสิตกเด้อ
แอนบูด
เผ็ดบ่ อิ่มแล้วบ่ เพิ่นเผ็ดค่ะ แล้วเพิ่นสิมากินอีกเดี๋ยว ถามว่ากินหมดบ่เนี่ย กินบ่หมดค่ะ โตใหญ่คักอีหลี มัน หอม เนื้อออกหวานๆ แมงวัน ฮ้อนคัก แม่งหยังล่ะ เหงื่อแตกเต็มหน้าแล้วค่ะ ฮ้อน ฮ้อนคักอีหลี สดใสเลย อิ่มคักพี่น้องค่ะ นั่นเลยเด้อพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วค่ะ กินไปหมดซีกหนึ่งแล้ว ปลาเผาก็ได้ ตำบักหุ่งก็หมดแล้วค่ะ อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแหน่นะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ